สวัสดีครับผมจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับ FC ทุกท่านนะครับผมแล้วก็หวัดดีว่าเจ้าครับ FC ชาวใต้ทุกคนนะครับผม บรรยากาศเช้าๆครับผม อากาศดีสดชื่นครับ ถ้ากลางวันใจๆเตียงๆก็เป็นแบบนี้ก็ดีครับผม ร้อนแบบ นี่ครับผมน้องก็ได้เดินทางมาถึงประมาณสัก ตี 5นะครับผม ประมาณตี 5ได้นะเสียนนท์ได้ก็ ได้ยินเสียงนะครับพอจิตาได้ก็ห้าได้รองตองกินนะครับ ปักเหนื่อยนะครับเดี๋ยวก็แยกย้ายกัน <laughs> ปักบ้อนนะครับ เดี๋ยวก็พาดีๆออกเดินทางเหมือนเดิม ก่อนเพื่อนดีๆเดินทางไปไหนดีวันนี้ดีๆ ไปด้านหลังวะนะด้านหน้าเสร็จแล้วไป ด้านหน้าเสร็จแล้วก็ไปด้านหลังเนาะ ไม่จะเดินทาง <laughs> ไปไหนแล้วครับผม ไป เพราะดีๆก็โวยวาย มันถึงเวลาครับ วันนี้รถตลาดไม่มา เป็นอะไรวันนี้รถตลาด มานี่มา ปูกับวัวควายออกคอกแล้วนะครับผมเหมือนเดิม กิจวัตรประจำวันของปู เวททันวันนี้น่าจะสุรินทร์นะครับเดี๋ยวอำเภออะไรเดี๋ยวลงเดียวก็อัปเดตอีกทีนะครับผมนะ ไปไหนน้องไปไหน ไปไหน เสียดู จอมปันเหลือเกินครับผม มาวิ่งเล่นกับน้องรอบเดียวก็หายไปอีกแล้ว สุดจริงๆ เมื่อวานยังไม่เสร็จนะครับผมนะพอดีปูไปช่วยงานก็ครับผมมันมีงานเข้าดำที่บ้านนะ ก็เลยยังไม่เสร็จกับวันนี้กับต่อให้เสร็จครับแต่เมื่อคืนก็คือไปรับน้อง ไปไม่ใช่ไปรับนะครับไปดูน้องบุญรอดแล้วเนาะ ก็เห็นแล้วครับน่าสงสารนะครับแต่ว่าพอเขาได้ยินหูตาได้เขาขะเอียงนะเขาก็กระดิกหางอย่างที่ว่าปานางอัปเดตได้ให้ดูนะครับผมนะ คือยัง ง่ายๆครับผม ก็อย่างที่หมอคุย FC ที่ว่าติดตามอยู่ก็น่าจะ ได้ยินนะครับว่า หมอพูดว่าแบบไหนนะครับผมยังรับน้องกลับมาดูแลเองไม่ได้กันนะครับเปอร์เซ็นต์เสี่ยงสูงนะครับ เพราะฉะนั้นให้อยู่ที่มือหมอก่อนนะครับเพราะน้องอาการหนักครับ ก็ยังหมอบอกกับน้องรอดมาแล้วก็ถือว่า เป็นบุญครับผมหมอยัง ไม่คิดว่าน้องจะ มีชีวิตรอดครับผม เพราะน้องมาแบบ ไปแล้วครับผมมาแบบผู้ใดหายนักมาแล้วครับ ดีว่าน้องยังมีชีวิตรอดนะ นี่ครับ ทุกคนก็พักผ่อนนะครับเดี๋ยวลุงเดียงไปเอาหมูวันนี้ครับผม เอาโดนลงมาเร็ว ดูครับดู เอามาเร็ว เอาคำไอ้นั่นมาให้หน่อยเร็ว มีอยู่คนเดียวดื้ออยู่ตัวเดียวครับผม โวยวาย อะไรนั่งนะ อะไร ไป ชีก่อนตะกี้นี่ร้องอยู่ฮะ ไป รถไก่รถไม่หัก รถฮะรถไก่ ไป เนาะเต็มที่
บักอ้วนไปบักนั่นบักอ้วนไปบักนั่น อิจฉา
อยู่นี่แหละ ไป ต้องแยกกัน อันนี้โวยวายไม่ใช่เลยครับผม อันนู้นให้ลุงโทนปลาไปครับ แม่น วันนี้มันตัวดูครับมันเด็กกันนะครับไม่ตีตำปลื้อนะครับ เอามาไป มันเด็ก ไป อย่างงับอีกนะมันเจ็บนะมันเจ็บนะเขี้ยวน้องรู้ไหม รู้น้องเล่นแต่เขี้ยวน้องอ่ะเข้าใจไหม เอาไป แยกไป ไปทางไหนอ่ะ ฮะ <laughs> ไปจัดการเอง นี่ครับผมพอเจตาก็ไปปักพอนแล้วนะครับผม นะครับผมแต่ว่า ยังไม่มีแสงครับผมอากาศจ้าๆแบบนี้นะเป็นตลอดวันน่าจะดีครับ แต่ลุงเดียคิดว่าน่าจะแป๊บเดียว เราดูจากสภาพแล้ว ทำไมน้องโวยวายอะไรอ่ะ น่าจะร้อนสุดๆแล้วครับวันนี้ โอ้ยดูดีกว่ามันดีใจ กว่ามันดีใจ เงียบแล้วนะครับทุกคนก็แยกย้ายกันพักผ่อนแล้วนะครับผมมาจากเหนื่อยๆเนาะจากการทำงาน ไม่เหมือนเราทีมหลังบ้านนะครับ เราเหนื่อยก็แป๊บแป๊บนะครับพอเราได้นอนได้พักผ่อนเราก็หายนะครับนอนกลางคืนมันไม่เหมือนนอนกลางวันนะ ถ้าไม่อยากให้เด็กๆกวนครับก็ต้องพาเด็กๆออกเดิน ให้เขาบ่ายตัวแล้วก็ เงียบๆครับผม เพราะเช้าๆนี่น้องอุ๋งอิงเลยนะครับได้นอนได้พักผ่อนอากาศมันไม่ร้อนเนาะ แม่น้อยได้พอเอกได้ก็ได้พักผ่อนนะครับ เช้าๆอย่างน้อยๆได้เต็ม สักตื่นก็อย่างดีครับก่อนที่ว่าอากาศจะร้อน นะครับผม ก็เลย นี่เด็กๆต้องแยกย้าย หมู่วนลุงเดียวให้ลุงโตนนะครับให้ลุงโตนก็จัดการ ไม่อันไม่ไหวครับเพราะว่าถ้าพูดว่าดีๆรอง โวยวาย ถึง FC ก็น่าเห็นครับผมว่าเสียงดีๆ กระหึ่มสักขนาดไหนครับ เวลาเขาเฮาทิ้งครับเสียงดังมายัน ถึงหมู่บ้านครับ โจรกลัวครับผม แต่จริงๆไม่รู้ไหม <laughs> ว่าเขาเป็นน้องหมาที่น่ารัก <laughs> แต่ดีๆบทสู้ๆนะครับลุงเดียเห็นแล้วเนาะ ถึงเขาเป็นตัวเมียครับ บทก็สู้ก็สู้ครับ คนแปลกหน้ามาได้แบบนี้เขาใส่เขาเข้าดังเตือนเลยครับ ก็ไม่ได้กลัวนะ ลุงเดียกับป้านางตัดสินใจแล้วนะครับน้องบุญรอด ยังไม่รับกลับมาดูแลเองครับเพราะว่าถ้าว่าทุกคนได้ดูคลิปนะครับ ก็น่าจะได้ยินดีว่าคุยกับคุณหมอนะ เพราะว่าจะถ้ามาปอนยาได้เองคือตอนนี้น้องไม่ลุงเดียตั้งว่า70มาคุณหมอบอกไม่ใช่70ครับ ซึ่งกลับไปดูแลเองก็คืออย่าง50 50ครับ ทีนี้ก็มันจะอยู่ที่เราครับการนึกถึงเรานะครับเรามาป้อนยาป้อนเรามาดูแลเอง กับที่ว่าเกิดน้องเป็นอะไรแล้วถึงทีนี้เราไม่รู้เรื่องแต่ถ้าอยู่ไกลหมอ อยู่ไกลหมอเกิดน้องเป็นอะไรขึ้นมา มันก็ถึงมือหมอก็มันเหมือนคนกับผมก็คือไกลหมอนะกับหมอก็ช่วยได้เร็วเนาะ หรือน้องมีอาการแบบไหนอะไรแบบไหนหมอเขาจะรู้ไม่เหมือนอยู่กับเราครับ อยู่กับเราเราก็แค่ทำตามคำสั่งหมอ ว่ากินข้าวเวลาปานั้นปอนยาเวลาปานั้นปอนกี่เม็ดได้แบบไหนเราก็แค่ตามคำสั่งคุณหมอ แต่อาการที่เกิดขึ้นมาเราก็ไม่รู้เราก็ต้องตามหมอทีนี้ก็วิ่งเที่ยวไปเที่ยวมา ก็ลุงเดียกับป้านางก็เลยตัดสินใจว่าอยู่กับหมอก่อนครับผม ไม่เอาดีๆไม่เอา อยู่กับคุณหมอก่อนถึงได้กำรักษาน้องมาถึงกันนี้แล้วนะ ลุงเดียคิดว่าแบบนั้น ตามมาค่าใช้จ่ายก็ไม่ที่ทำกับผมถึงกันนี้แล้วต้องมี FC ใจบุญแล้วก็ เงินของเราก็ช่วยกันไป กับอย่างน้อยๆถึงตาน้องไม่เลือดสักข้างแล้วก็ให้น้องมีชีวิตรอดครับ ได้มาเล่นมาได้กับเรานะได้มาเล่นกับแก๊งเด็กๆพวกนี้ วันเรื่องให้น้องอยู่บนโลกใบนี้เอาไว้นานที่สุดครับ ถึงได้น้องเกิดมาแล้วนะ เพราะน้องเองก็สู้ขาดใจกับผมเพื่อที่จะมีชีวิตรอดนะ เพราะฉะนั้น ลุงเดียกับป้านางลุงเดียคิดว่า เราก็ไม่ต้อยครับผม พูดง่ายๆตามภาษาใต้เราก็ไม่ใช่คนยั่งครับผมเราก็ไม่ใช่คนมีเงินเราก็ทำงานเลี้ยงลูกสองลูกอีกคนอีกสองคนคนเล็กครับผม แต่ในเมื่อถึงกันนี้แล้วก็ไม่ได้ทำเรือครับผม ก็ต้องช่วยน้องก็ให้รอด ยังไงก็ขอบคุณนะครับ FC นะครับผม FC ทุกท่านนะครับผมที่ว่า มีน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม มีน้ำใจมันไม่ใช่เล็กน้อยนะครับน้ำใจของ FC คือยิ่งใหญ่ครับ มันเปรียบเทียบกับจำนวนเงิน มันหมุนกามือไม่ได้ครับผมคำว่าน้ำใจนะครับ แค่เรามีน้ำใจมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อสิ่งมีชีวิตต่อสัตว์โลกรวมโลกเรากาตามนี้เราก็ไปถือว่ามีน้ำใจที่ยิ่งใหญ่อยู่แล้ว ครับ ก็ยื้อกันเอาให้ที่สุดนะ คือเขานะครับเขาพูดนะว่าหมาก็ไม่ใช่หมาบ้านเองนะ หาเรื่อง ให้เสียตังค์แต่ลุงเดียไม่ได้สนใจในคำพูดแบบนั้นนะ คุณคิดแบบไหนก็เรื่องของคุณ คุณคิดแบบว่าคุณว่าคุณถูกกับเรื่องของคุณแต่ผมก็คิดว่าผมทำในสิ่งที่ ถูกต้องแล้วก็ในสิ่งที่ว่าเราจำเป็นต้องทำ ในเมื่อเรามาเจอก็แล้วในเมื่อเรา มาประสบ เจอ แต่ถ้าเราไม่เจอเราไม่เห็นเราไม่รู้ไอ้นั่นเราก็ไม่อาจจะไปช่วยเขาได้ครับผม แต่ในเมื่อเราประสบเหตุซึ่งหน้าแบบนี้ ลุงเดียไม่ได้เจอหรอกนะครับวันนั้นวันที่ว่าน้องจมน้ำนะก็ลุงเดียทำงานอื่นอยู่ก็มีเนี่ยปานาง บ่าวอีสานนะครับบ่าวตูนเขาก็นั่งกันอยู่ในบ้านนะครับเขาก็ทำนู่นทำนี่ปานางกับป้าป้านะบ่าวอีสานค่ะ คือตอนรับ FC กันเสร็จกับผมครับคนนี้ก็นั่งลุงเดียก็ไปทำนู่นทำนี่นะครับ การวันนั้นก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ที่ว่าเขาปั๊ม แต่นาง บอกว่าลูกมาตกน้ำอันนั้นลุงเดียตึงรู้ แต่นี่ช่วยมาได้แล้ว ก็ลุงเดียเดินไปเละที่นะอ๋อก็เห็นน้องฟื้นขึ้นมาก็ลุงเดียก็ไปทำงานนะ คือทำงานกับทำงานบ้านนี่แหละครับผม ไม่ได้โกรธไม่ได้โมโหหรือว่าไม่ได้อะไรกับคำที่ว่า ได้ยินเข้ามานะครับแล้วก็ไม่ได้สนใจไม่ได้อยู่ในหัวสมองนะครับ โอเคกับบางทีสิ่งที่คุณคิดว่า คุณไม่เสียตังค์เสียเงินกับเรื่องแบบนี้หรอกเอาเงินไว้เลี้ยงลูกดีว่าอันนั้นก็ มันถูกของคุณครับผมก็ไม่ได้ว่า ครับคุณก็ทำในสิ่งที่ถูกของคุณ ส่วนผมกับผมว่าผมก็ทำในสิ่งที่ถูกของผม ก็ต่างคนต่างทำหน้าที่ไปครับ เราก็ห้ามความคิดคนอื่นไม่ได้เนาะ ส่วนคนอื่นก็จะมาห้ามความคิดเราไม่ได้เหมือนกันครับผม ขอบคุณนะครับ FC คงจะได้ดูคลิปแล้วนะครับเมื่อคืนที่ว่าคุยกับหมอได้เนาะ สรุปที่ว่า FC ถามมาว่าน้อง ได้กลับบ้านไหมคือ ตัดสินใจกับป้านางเด็ดขาดแล้วว่ายังไม่กลับ ต่อยฟังจากคุณหมอแล้วก็น้องจะกลับมาก็ยัง50-50ก็ น้องเพิ่งมาอยู่กับคุณหมอนะอาทิตย์เดียวกับ พูดง่ายๆไปโดยแบบประเภทที่ว่าถ้าเป็นคนก็ จ่ายเครื่องช่วยหายใจครับผม ถ้าไม่จ่ายเครื่องช่วยหายใจก็คือไปแล้วครับ ถึงนี้ไปอยู่กับหมอแค่อาทิตย์เดียว ยังไม่ทัน ได้ฟื้นตัวดีที่นะครับแต่ดีว่า มีสัญญาณบอกมาว่าน้องกินข้าวเองได้นี่ครับเป็นสิ่งที่ดีคุณหมอว่า FC ก็น่าฟังจากคุณหมอแล้วนะครับ ลุงเดียก็จะไม่เอาพูดแค่เนื้อขาวๆพอนะครับ สัญญาณดีๆก็คือน้องกินข้าวเองได้น้องลุกเล่นกระดิกห้างน้องอะไรได้ ครับผม แต่คืออย่างอาที่มาทิพย์กับว่าเกล็ดเลือดน้องไม่มีเลยครับน้อยมาก เดเด้เดเด้มานี่เลย มาเร็ว ไม่ไปน้องไม่ไป นะครับคือเกล็ดเลือดน้องน้อยมาก ตั้งแต่เรามารักษาเองก็อย่างที่คุณหมอบอกกับ ตอนน้องยังอยู่ในประเภท50-50ครับ ตอนอย่างน้อยๆอยู่กับคุณหมอสัก2 อาทิตย์คุณหมอบอกกันนะ น้องสู้นะครับแต่ฟังจากปากคุณหมอนะครับน้องคุณหมอบอกแล้วว่า วันแรกที่มาเนี่ย คุณหมอบอกเลยว่าไม่รอด คุณหมอคิดว่าไม่รอด แต่คุณหมอว่ายอมรับน้องรอด เพราะน่าอย่างที่หมอบอกกับในเคสแบบนี้นี่ น้อยมากครับที่รอด แต่ก็ให้น้องรอดครับผม ไม่เหลือตาตะกร้างก็ขอให้มันรอด ส้มจือของเขา เอานะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะอัปเดตนะครับอาการแบบไหนได้แบบไหนนะครับ ก็ได้ไปเยี่ยมน้องแล้วนะ รับกลับมาไม่ได้ครับ เดี๋ยวบ้านได้ก็ให้ปูกับลุงกุญจางทำให้เสร็จนะครับผม เมื่อวานนะครับโตตี้นะครับพอดีมันมีงานครับ มันมีงานเข้าดำกับปูกับลุงกุญจางต้องไปช่วยงานก็ครับผมแกบอกว่ามาต่อให้เมื่อวันนี้มันเสร็จเนาะ ครับผมยังไม่เสร็จนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับอย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมกำลังใจเล็กๆน้อยๆกันนะครับผมนะ ขอบคุณทุกคนที่มีจิตเมตตาต่อน้องบุญรอดนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม ไม่ต้องเป็นห่วงครับถึงน้องไม่มีตาก็จะเลี้ยงดูแล เหมือนกับหมู่อ้วนเหมือนกับดีดีทุกอย่างครับผม ยังไงเราก็มาเจอกันแล้วครับผม แล้วก็เป็นร่างปานางหวาคือ ชีวิตที่น้องมีอยู่คือ FC ทุกคนหมอไม้ครับผม ก็เรา ลุงเดียปานางทีมหลังบ้านก็จะทำหน้าที่ดูแลน้องแทน FC ทุกคนครับ น้องก็อยากมาพึ่งใบบุญอยากจะมาอยู่กับพี่อุ๋งอิงก็ขอให้เขามีชีวิตรอด เพื่ออยู่กับพี่อุ๋งอิงนานๆครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับหวัดดีครับผม